เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของรอบ Quarter Finals ในศึก AVC Women's Champions League หรือ 8 ทีมสุดท้าย 4 คู่เอกนะครับสำคัญเลยของรายการก็จบลงไปเรียบร้อย ผลก็คือ วันที่ 24 เมษายน คู่แรกนะครับ เจติซูจากคาซัคสถาน ชนะ PLDT จากฟิลิปปินส์นะครับไป 3-0 เซต คู่ที่ 2 คิมไรคูสแมชเชอร์จากฟิลิปปินส์นะฮะแพ้กับโคราชไป 3-0 เซต ถัดไปนะครับก็คือวันที่ 25 เมษายน คู่แรก Thai Power จากไต้หวัน แพ้ให้กับ VTV บินเดียนลองอันนะครับไป 1-3 เซต และคู่ที่ 2 นะครับเปโตกัสเอนเจลส์จากฟิลิปปินส์ก็แพ้ให้กับปักกิ่งมอเตอร์หรือ BAIC Motor ไป 2-3 เซตนะครับ สุดมันเลยนะครับคู่นี้ สุดท้ายนะครับเราก็ได้ 4 ทีมสุดแกร่งที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน โดยจะเริ่มเจอกันในรอบตัดเชือกนะครับ ในวันที่ 26 และ 27 เมษายน 2568 นะฮะต่อเนื่องกันเลย โดยในวันที่ 26 เมษายนครับ เวลา 15 นาฬิกาบ่าย 3 นะครับ ตามเวลาประเทศไทย เตซิซูจากคาซัคสถานนะครับ จะพบกับโคราช เจติซูทีมสุดแกร่งจากคาซัคสถาน จุดเด่นก็คือรูปร่างสูงใหญ่เลยนะครับ การยืนตำแหน่งในเกมรับเนี่ยเข้าโซนดีมาก เราจะต้องรักษาเกมรับให้ดีนั่นก็คือทำ Inside Out ให้ได้ นั่นก็คือว่าเป็นการตั้งเกมรุกจากจังหวะรับเสิร์ฟนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นแต้มให้ได้ เพราะหากเราทำเกมรุกจากการรับเสิร์ฟไม่ได้เนี่ยจะด้วยโดน safe block หรือเขาขุดได้ก็ตามนะฮะปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเลย เพราะเขาสามารถทำ counter attack เนี่ยได้ง่ายมาก ฉะนั้นวันนี้เกมรับเราต้องมานะและสิ่งที่จะช่วยเราได้ดีมากๆนั่นก็คือว่าถ้าวันนี้สิริมาหรือสุรยาก็ตามนะครับ เล่นเข้ามือกับแก้วกัลยาจะทำให้เกมออกมาได้ลุ้นทีเดียว ถึงแม้ว่าเราจะได้พักมากกว่า 1 วันนะครับ แต่ JTSU เองเมื่อวานก็ผ่าน PLDT มาได้ 3 เซตรวด อีกคู่นะครับก็คือในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ VTV บินเดียลองอันจะพบกับ BAIC Motor นะครับ คู่นี้เจอกันมาแล้วในรอบแรก ผลก็คือปักกิ่งมอเตอร์จากจีนนะครับ ชนะเวียดนามไป 3-2 เซต ทั้งที่โดนนำไปก่อน 2 เซตด้วยนะครับ คู่นี้คงสุดมันทีเดียว VTV ของเวียดนามเอาชนะ Thai Power จากไต้หวันมาได้ 3-1 เซต แต่สกอร์ในเซต 3 และ 4 เบียดกันสูสีมาก เวียดนามทีมนี้นะครับมีเกมรับที่ดีเลยนะฮะ มี 4T แล้วก็ต่างชาติมาช่วย 1 คน ถึงแม้ เมื่อวานนะครับตัวต่างชาติช่วยอะไรทีมไม่ค่อยได้มาก แต่แข่งวันนี้ก็น่าสนใจ ครับส่วนทีมปักกิ่งมอเตอร์นะครับทีมนี้ข่าวว่าจำนวนผู้เล่นไม่เต็มโควต้านะฮะแต่ผู้เล่นที่เหลือก็แกร่งพอแล้วก็ฟิตเอาเรื่องทีเดียว ครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเรี่ยวแรงของผู้เล่นปักกิ่งมอเตอร์จากจีนเนี่ยไม่หมดมีสิทธิ์เบียดเอาชนะ VTV ของเวียดนามได้แน่ เพราะว่าฝีมือเนี่ยของปักกิ่งมอเตอร์ค่อนข้างเหลื่อมกว่าเยอะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนะครับปักกิ่งมอเตอร์นะฮะจะเกือบเสร็จเปโตรกัสจากฟิลิปปินส์นะฮะลากกันไปถึง 5 เซตก็ตามนะครับ แต่ยังไงก็เชื่อว่าภายในทีมปักกิ่งเองนะฮะมีทั้งแรงกระตุ้นเยอะมากทั้งจากโค้ชแล้วก็ผู้เล่นด้วยกันเอง